โอเค เราเหลือ quest อะไรอีก เราต้องหาคนไปโอ้โห มันยืนเรียงกัน อ่ะ มันรอกด What ยีดเหรอ ผมว่าไอ้สีม่วงเป็นนะ เมื่อกี้สีม่วงกล่าวหาผมใหญ่เลยบอกให้โหวต เอาละมาดูซิ สีดำเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมทำ quest ตรงนี้ก่อน โอ๊ย ไอ้สีม่วง ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันโหวตผมอีกแล้ว เนี่ยมันรอกด ไหนผมจะลองดูซิว่า สีม่วงจะวิ่งไปกด นั่นไง มันวิ่งไปกด มันจะกดไหม ถ้ามันกดนี่คือมัน สีดำ เอ๊ะ สีขาวทำตัวแปลกๆ <laughs> งั้นผมสีดำนั่น อ่ะ แสดงว่าสีดำไม่ฆ่าผมนะ ถ้าเป็นสีดำผมตายไปนานแล้ว หรือเปล่า อย่าบอกนะว่าสีดำไม่ทำ quest อะ สีดำมี quest ให้ยืนยันหรือเปล่า อ้าว สีดำไม่มี quest สีดำ fake task อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมจะโหวตสีดำออก เอ๊ะว่าผมควรโหวตใครกันแน่ เดี๋ยวสีขาวบอกให้โหวตสีดำ สีม่วงบอกให้โหวตสีขาว ผลโหวตไม่ตรงกันอีกละ มันไม่ชัดเจนว่ะ ผมโหวตสีดำแต่สีม่วงพยายามจะโหวตสีขาว เอางี้ดีกว่า ผมลองเชื่อสีม่วงดูดีกว่าไหม ถ้าผมเชื่อสีม่วงแล้วแพ้ก็ความผิดสีม่วงนะครับ ความผิดสีม่วง ไม่ได้ดิ มันอยู่กัน3คนเลยอ่ะ ต้องมีคนออกมาบ้างละน่า หรือว่ามึงว่าสีม่วง ต้องคอยดูอ่ะ ยาก มันยืนซ้อนกัน3ตัวนี่ใครจะไปรู้วะ อ๋อผมมี quest สแกนอยู่ผมสามารถยืนยันตัวตนได้ ต้องเรียก สีม่วงกด emergency แน่เลย ต้องเรียกมา ไม่ตามมาอีกไม่รู้เหรอ ไม่รู้เหรอว่าเรียกมา แยกกัน ฮึบโอ้ยังอยู่ด้วยกันแฮะ จะสแกนนั่น มันไม่มีใครทำ quest เลยอะผมดูจากหลอด quest แล้วนะ ไม่มีใครมาเลย เอ้ยตามมานี่หน่อย อ่ะถ้าสีม่วงฆ่าผมพวกนั้นจะรู้ สีม่วงอยากสแกนเหรอ อ่ะดำขาวหายไปแล้ว โอเคสีดำจริงๆด้วย ผมว่าแล้วต้องเป็นสีดำ แต่สีม่วงจะโหวตสีขาวดีนะผมยังไม่เชื่อสีม่วงนะเนี่ยให้ตายสีม่วงมึงมั่วตลอดเลยนะสีดำก็โดนไปครับ โอเคผมจะเล่นอีกรอบนะหวังว่าคงไม่เจอไอตัวที่มันเป็นแบบสีม่วงแล้วนะ โอเคสีชมพูยิงผมเห็นสีชมพูยิงแสดงว่าไม่ใช่ ไม่อยากแยกตัวไปทำ quest เลยไว้แต่ก็ต้อง สักหน่อยมา สีดำ สีดำกดทำไมกูจะเสร็จอยู่แล้ว สีดำเจออะไรเปล่า เฮ้ย รู้เลยเหรอ ว่าเป็นสีเหลืองอ่ะต้องถามไปครับว่าทำไมต้องเป็นสีเหลือง เอาอีกแล้วใช้วิธีการสุ่มวะเนี่ย Skip เนียนๆ <laughs> แกงโหวตสีเหลือง สีน้ำเงินโหวตสีดำ เถียงกัน How do you know it yellow ไม่มี อยู่ดีรู้เลยเหรอว่าสีเหลืองเป็น ยืนยันคำพูดด้วย สีเหลืองเหรอ เฮ้ย ถ้าเป็นสีเหลืองจริงนี่พีกันนะ เอ้า อ่ะ โหวตสีเหลืองก็จริงดิ โหวตสีเหลืองจริงดิ สีเหลืองไม่ใช่ ไอ้สีดำไอ้เวน เอาออกเกมไปเลย <laughs> หน้าที่เพื่อ ปั่นแล้วหนีเหรอ อ๋อห้องแต่ละห้องโอเคผมคิดว่าสีขาวน่าจะ พูดเดียวกันมั้ง ผมจะตามสีขาวไป เท่าที่ทำได้แล้วกัน อาจจะพลาดตรงแวะ quest แล้วฆาตกรก็กดออกเกมสุดยอด Lick my ass what the fuck ชอบชื่อมึงว่ะ เฮ้ย Lick my ass กูขอให้มึงอยู่รอดแล้วนะ กูจะคอยดูมึง โอเคป่ะ Lick my ass ไป ผมเชื่อว่า Lick my ass ไม่เป็นไม่มีทางเป็นแน่นอน ผมว่าต้องมีศพข้างบนมั่งอะ ข้างบนข้างบนข้างบนเอ้ย Lick my ass ด้านล่างปลดเสร็จแล้วข้างบน เอ้ยเอ้ยเอ้ย daddy ทำไร สีดำ สีดำมึงแปลกๆนะ มึงปลดช้าจริงปะ ผมจะทำ quest สักหนึ่ง quest รู้สึกเหมือนสีน้ำเงินจะล่อผมแน่เลย ล่อไหมหรือแค่ตามโอ้ ฮ่า มัมตายซะแล้วเหรอ มาถึงถามเลย where who back why back run out the room Lick my ass Lick my ass มึงเชื่อจริงๆเหรอ ผมเชื่อใจใครดี คิดหนักนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวอะไร Wait no I was white back โอ้โห สีแดง มึง ไม่ โอ้โห สีดำเกือบ โอเค เอาสีแดงโหวตผมทำไม สีแดงโหวตผมทำไม รู้สึกเหมือนมีคนออกเกมเพิ่ม อ่ะ ลงท่อโชว์ดีไหม ฮู้ ผมว่าผมต้องไปเจอศพแน่เลย ว่าไม่ศพสีแดงมันกดโหวตเลยเหรอ ชมพู ทำไมสีแดง ถ้าสีแดงไม่ใช่ โอ้โหเว้ยสีแดงไม่ใช่จริงด้วย ผมสงสัยอ่ะผมไม่สงสัยไอ้สีน้ำเงินกับสี น้ำตาลเนี่ยไอ้ลิกไมแอส ไปไหนกันดีลิกเราจะไปทำ quest ดีไหม หรือเรามานั่งเฝ้าชมพูตัดไฟห้องเราดี ชมพูมึงเลือกตัดอะไรอยู่ อ๋อไม่ได้ตัดเหรอ ผมจะอยู่กับ สีน้ำตาลตลอดเวลา มีความคิดที่ดีกว่าไหม Green been following world time Skip แล้วกัน ไอ้สีน้ำตาลอยู่ security เช็คอะไรอยู่อะ ประตูนี้ปิดเฮียตาออกซิเจนเหรอ ผมว่าสีน้ำตาลตายแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย สีน้ำตาลอยู่สีน้ำตาลอยู่ ฮึบ สีดำแล้วเหลือสีดำตัวเดียวแล้ว รู้เลยสีดำตัวเดียวแล้วไปเลยสีดำบ๊ายบาย โอเคครับก็จบไปแล้วนะกับ Among Us part นี้นะวันนี้เจออะไรมาเยอะมากเลย roleplay ได้สมจริงมากครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ bye ครับ